วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม สเปโต้กันอีกเหมือนเดิมนะทุกคน เรามารีวิวแมปอันนี้นะ มันอาจจะกระตุกเล็กน้อยนะทุกคน แต่ก็ ก็เข้าใจได้นะทุกคน ตามที่ทุกคนเห็นนะนะ ตอนนี้เราก็รอเวลานะ สาม สอง หนึ่ง ก็เริ่มเกม อันนี้คือเราไม่ถนัดเท่าไหร่นะทุกคน เราบอกไปเลยนะ ไม่ถนัดที่ว่าคือ เออ เราไม่เคยเล่นนั่นแหละทุกคน ก็คือเรามาเล่นครั้งแรกนะ ในแบบแบบนี้นะ ส่วนมากเราจะเล่นในแบบพวกแบบซ่อนหามากกว่านะ เราไม่ถนัดแบบนี้นะ แล้วมันไปเร็วมาก เราคือเราตามไม่ทันนะทุกคน เรียบร้อยนะทุกคน นั่นไง เปิดมาก็ตายอีกแล้ว บอกแล้วว่าเราเล่นไม่เก่ง หรือเล่นไม่ได้เลยก็ว่าได้นะ เปิดมาก็ตาย เปิดมาก็ตายนะทุกคน คืนนี้ไม่ต้องตกใจนะ เป็นเรื่องปกติของเรานะ ไอ้ที่หนักใจก็คือแหลกนี่แหละทุกคน คือแหลกเกิน แล้วก็ไปห้องเล่นต่อไปนะทุกคน เอ่อ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าให้ทำอะไรนะ อ๋อ อาจจะเก็บอันนี้หรือเปล่า แต่เราคุมยากมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบอันเนี้ยทุกคน คือตัวเราบังอะ เราบังกล้องตัวเองอะ แล้วตัวละครเราตัวสูงอะ มันก็จะคุมยากอย่างเงี้ย ไม่ถึงไรก็ล่วงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวนะ คือเอาจริงๆอะกระโดดต่อไปก็ไม่น่าจะ เอ่อ ได้นะทุกคน เพราะว่ามันกระตุกแรงมากๆอะ คือเป็นที่เซิร์ฟด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ไปด่านต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับอันนี้ละมั้ง ตอนนี้ก็รอเวลานับถอยหลังนะทุกคน อืม มันก็วิ่งไปวิ่งมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็รออยู่นะทุกคนว่าแมปนี้มันคือแมปอะไรนะ อันนี้ทำอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่เราเห็นก็คือทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม เออ มีตัวละครติดบั๊ก แล้วก็มาอีกตาหนึ่งตานี้เราไม่พลาดแล้วนะทุกคน เริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะ โอเคทุกคนได้เวลาเข้าห้อง แล้วก็ปิดประตูนะ แล้วก็รอดมาได้อีกตาหนึ่งนะ ท่าโพสแล้วก็ท่าเต้นไม่ใช้ เราอาจจะเล่นแบบนี้ไม่นานเท่าไหร่นะทุกคน มันทำอะไรไม่ได้นะ เพราะประตูมันปิดหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ตัวละครที่ติดบั๊กนะ อันนี้ก็ยอมโพสท่านิดหน่อยเนาะ